สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ในช่อง ohmc three นะครับ เราจะพาทุกคนออกเดินทางครับผม ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ ก็แปลว่าพี่หล่อนิดนึงนะครับน้องๆ ก็แบบเซ็ตผมมา ตอนแรกก็คือไม่ได้เซ็ตผมมา สวัสดีครับทุกคน อ่า ผมจะมาเล่าประสบการณ์ในการออกทริปแรกของผมนะครับนะครับ เป็นไง หล่อเท่ปะ ทริปแรกนะเราจะพูดถึง การเดินทางกันเนี่ยไปที่ร้านเดินเขื่อนจุฬาภรณ์แล้วก็ ฝายกั๊นน้ำภูเขียว แล้วก็กลับมากินหมูกระทะที่นี่ตาลังสำหรับเพื่อนผมก็จะมีเชอร์ ตีแล้วก็นนท์ไอเชอร์นี่สนิทสุดเลย สุดเลยในกลุ่มนะ เพราะว่ารู้จักกันมาแปดปีแล้ว ส่วนไอ้นนท์นี่เคยเจอกันอยู่ไม่กี่ครั้ง แล้วก็เป็นเพื่อนกับเชอร์ แล้วก็ตีตีจะเป็นคนที่มากับเชอร์เหมือนกัน ก็คือสนิทกับเชอร์แหละ ไอเชอร์เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ดีคนหนึ่งมากๆ แล้วก็คาดเดาอะไรกับความคิดเขาไม่ได้ เพราะเขาแบบ genius โนหนึ่งที่สุดความหล่อเท่ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเขากันเลย
เย้ดูดูเอ๊ะทำอะไรวะ
ตัวเชอร์เป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้นะครับ ว่าคิดอะไรอยู่ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลย มันมันหล่อเท่มาก แล้วก็ไอไอ้นนท์พลังโคตรเยอะ คนอะไรแบบเจอมันโอ้โห พลังเยอะจริง ไอ้ตีก็คือฮามากอยู่กับมันนี่ก็คือสนุก ถ้าจักรยานเอาไว้ขับเอาไว้เอาไว้ปั่น
น้ำมันจักรยาน
ตลกแล้วนะ
จักรวาล
ตลกแล้ว
อันนั้นก็แรงเยอะใช่ไหมตี
ใช่ยังไม่มีสมองเลย
เฮ้ยเฮียพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
ในส่วนแรกเราไปเดินเดินมันยังไม่เปิดไง เดินมันเปิดแปดโมงครึ่งเอ้ย เปิดเก้าโมงครึ่งแต่เราไปแปดโมงครึ่ง ก็เลยชวนพวกพวกมันนี่แหละไปฝายก่อน ไปถึงก็ไปเล่นกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
รูปหรือวิดีโอ
นายนนท์จะทำการโยนหิน
โยนหินครับผมปึ๊บ
ข้าม โอ้โห
โอ้เย็นเค นี่ไหนวะ
อันนี้ยังยังไม่ถึงปลายทางนะครับ
ถึงแล้วลงไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวปะทะลม
ไป ดู
โคตรไก่
ไม่แบนเลยอะ
มันบอลจริงไงกูออกออกจากรัศมีออกจากรัศมี
อันนี้
มึงดูไม่มีไม่มีแบนเลย
มึงดูเสียงมึงเสียง
โอ้โห
ไม่
โอ้โห
ไม่หวนกลับขึ้นมา
เบาๆน้ำ เบาๆน้ำ
อันนั้นเขาแรงเยอะใช่ไหมตี
ใช่ไม่มีสมองไม่มีแรง
เฮ้ยเฮียพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
แต่ว่าเขาก็เป็นนักกีฬาอะไรนะเชื่อ
ว่าวร้อยเมตรชาย นักกีฬาเยี่ยวไก่ เยี่ยวไก่หกสิบเมตร
อ่ะดูจบแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เดินทางมาเดินกัน มากินนู่นกินนี่ครับผม แล้วก็เล่นเกมกันจนแบบ สายๆหน่อยบ่ายๆอะไรอย่างนี้ ก็เดินทางไปเขื่อนจุฬาภรณ์แต่เขื่อนดันปิด
เฮ้ยมันมีที่เติมน้ำมันมึงเติมมันได้เผื่อไหม
ไม่ มีเหลืออยู่สี่ขีด
นี่ไงเขื่อนห้วย
ขอขอ
มันมันกลับได้อยู่บ่ล่ะเจอ
กุ่มอ่ะ โอเคมาเติมในกลุ่ม
ครับผมขอบคุณครับ
คือตอนนี้เขื่อนมันปิดเนาะก็เลยมาที่
มันเป็นจุดชมวิว
จุดชมวิวของเขื่อนจุฬาภรณ์ก่อนที่จะถึงเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ มาถ่ายรูปกัน
อ่าก็รู้ครับว่าร้อนไหมคำตอบบอกเลยครับว่าไม่
เป็นตา
ไม่
ไม่ร้อน
ไม่จะจะเกลียดแล้วครับ
<laughs>
หนึ่งสอง นับด้วยดิ
หนึ่งต่อ
ที่ เอาอีกเอาอีกเอาอีกนับดิ
หนึ่งสอง
เอา
อี โอ้โหยังเท่
กันไปแล้วนะครับสำหรับ ภาพ footage น่ารักน่ารักของเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ก็จะมีแบบถ่ายรูปกันนิดหน่อยอย่างนี้พอสวยงาม เสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านผม
ก็ดี ก็ดีว่ะ ชอบอ่ะ
ถ่ายกูด้วยถ่ายกูด้วย
ทำไงเสียเปล่าไม่ได้ใช้งาน
สวัสดีครับ Hey, what's up?
เออ แผน กล้องแบบ
Where you going?
แผนกล้องแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบมืออาชีพ
Cross my town. อ่ะพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดอ่ะพูด อย่าเงียบสิครับ เฮ้ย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  อย่ายุ่งกับแบทแมน ขอร้องพวกเราคือแบทแมนเราคือบูธเฟส เห็นปะ ความสามารถของนายคืออะไรเหรอแบทแมนฉันรวย
ทำใหญ่
ฉันรวย
ความสามารถของนายคืออะไรเหรอแบทแมนโอ้ฉัน
สื่อธนาคารเนาะแม่งสุดยอดเลย
รวยเกิน
ซื้อธนาคารเหรอเงินที่กูซื้อก็คือเงินที่กูขโมยมาแหละ
เอ้า
ซูเปอร์แมนงงเนาะซูเปอร์แมนยังเฮ็ดบ่ได้เนาะซื้อบ้านคืนเนาะ
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ไม่ตระตระกูลแบทแมนมันรวยอยู่แล้วหรือเปล่า
แบบ
ใช่ใช่
เออมัน
ไอไอไอฉากเริ่มเรียกว่ามันโดนยิง
พอมันโดนยิง
แม่ง
โดน
เอาโทนี่สตาร์คเป็นขี่ไปเลย
มัน เออ โทนี่สตาร์กจะเป็น
โทนี่สตาร์คมันเป็นแค่บริษัทไงแต่ว่า
เออ
บูธเนี่ยมันเป็นทั้งเมืองนะ
มันคนละจักรวาลกัน
บอกมันคนมันแบบถ้าเทียบสเกลมันต่างกัน
แต่ถ้าจักรยานเอาไว้ขับเอาไว้เอาไว้ปั่น
เออน้ำ น้ำจักรยาน
ตลกแล้วนึง
จักรวาล
ตลกละ
กลับมาทำหมูกระทะกินกัน แล้วก็ช่วงนั้นฝนตก ตอนแรกจะไปกินอยู่ดาดฟ้าบ้านผม แต่ดันฝนตกก่อน ก็เลยมากินข้างล่างกัน
อย่างเลยอะไรอย่างเลยเอาเลยเอาเลย กูเปียก กูเปียกแล้ว เปียกโอ้ย
กันไปแล้วนะครับสำหรับ การเดินทางครั้งนี้นะครับแบบเล็กๆน่ารักไม่ได้ไปไกลกันเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ